นึ่งหยังพี่น้องว่า มาเบิ่งหม้อนำกันจ้า บ่ทันได้สุกพี่น้อง เดี๋ยวนึ่งไปอีกสักพักก่อนจ้า นี่ล่ะพี่น้องแนวนึ่งวังหันน่ะ พลูจ้า ตอนนี้เอามาผึ่ง ผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำจั่งสิเก็บจ้ะ นึ่งพลูให้ยาย ยายกับแม่ข่อยนี่ล่ะ แต่ว่าข่อยเอิ้นลาวยาย บัดนี้มาเก็บพลูกันพี่น้อง มาแหนบพลูซอยยายแน่นี่ กำลังเรียง อาหารว่างของผู้เฒ่า พลูนึ่ง
มาเด้อ มาเด้อ มาเลี้ยงพลูซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงไว้เฮ็ดหยังล่ะ เลี้ยงแล้วผู้ใดกิน พี่น้องได้กินนำบ่
พี่น้องบ่ได้กินดอก มาเลี้ยงซอยนี่ล่ะ คันบ่กินก็บ่ได้กินเลยเว้ย
ติ เอิ้นพี่น้องมาเลี้ยงซอยว่าติ มาเด้อ มาเด้อ มาเลี้ยงพลูซอยยายเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย ยายว่า
บ่ได้กินก็บ่ได้เลี้ยงล่ะ เลี้ยงก็บ่ได้กินน่ะ คันบ่กินน่ะ
กินเทื่อละเท่าใด บอกพี่น้องแหน่ กินจั่งใด
กินหมดละ
กินเบิดใบเลยบ่ หรือว่าใบหนึ่งแบ่งครึ่งติ คือจั่งใด
อันนั้นก็แบ่งครึ่ง คันใบน้อยก็ใส่เบิดนั่นล่ะ
ป่มคือกันล่ะว่าติ
ป่มคือกัน
<laughs> ใบน้อยก็ลักป่มอยู่คือกันได้ ยายก็ได้
ไปย่างจั่งซี้ก็สิแบ่งครึ่งให้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ใบอวบๆ ใหญ่ๆ เนี่ยว่าติ พลูสดกินบ่เป็น แม่นบ่ หรือกินได้อยู่คือกัน
เสือกินบ่เป็น บ่ถนัดพลูสดนั่นน่ะ
พลูสดกินบ่ถนัด มันเป็นหยังล่ะคือบ่กิน
ถ้าว่าเคยกินปูนก็กินปากตัว
โอ้ มันกินปาก พลูสดมันกินปากจ้า กินแต่พลูนึ่ง เฮ็ดเป็นแหนบเป็นแหนบไว้ แล้วๆ แหนบหนึ่ง เดี๋ยวช่วงนี้เฮาว่างๆระหว่างยายแหนบผู้จ้าเดี๋ยวสิพาซอกตะกร้าไอ้ตะกร้าหมากยาย มามาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ตะกร้าหมากแล้วว่ามีหยังแน่ มาค่ะมาเบิ่งกันเลยมีหยังแน่ตะกร้าหมากยายเฒ่า สีเสียดจ้า สีเสียดเนาะ คกน้อย สาก อันนี้กระปุกจ้ากระปุกเดี๋ยวเราต้องเปิดกระปุกหยังเอ่ย ปูน มีเสียงจ้ะนี่ <laughs> มีเสียงเรามีได้พร้อม
ไม่กินแก้ว
<laughs> ในนี่ไม่กิมแขวว่านะเพิ่นเฉลยเองแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่ง ไม่กิมแขวอีหลีจ้ะเพิ่นเฮ็ดไว้ส่วนตัวของเพิ่นไม่กิมแขวว่าซั่น ได้เด้ไว้เฮ็ดหยังนี่ได้นี่พันอยู่เนี่ย
ได้ก็ไว้ฉันยิบผ้ายิบแพรไปให้เลี้ยว
ไว้ถึงยิบผ้ายิบแพรว่าซั่นพี่น้อง เอาตามสบายแล้วแต่สะดวกปิดไว้จ้ะ ได้ก็ไม่กิมแขว ปูนขาว ลูกสาวเพิ่นซื้อมาให้มื้อเช้านี้ ปูนแดงจ้ะ อันนี้แนวสีแขวเนาะแนวสีแขว ผ้าปิดจมูก อันนี้ก็เป็นกระปุกอีกแล้วพี่น้อง เป็นกระปุกเป็นกระปุก เป็นนวด เป็นนวดอันไว้ทาปาก เราเฮ็ดเอง
คืออหย่างวะ
นวดทาปาก
ไม่เห็นไปไหน
ยาหมอง คือว่าขันแม่นเจ็บท้องมีหยังสิ สารพัดนึกมีหอดยาหมองจ้ะ อันนี้ มีดน้อยไว้ถ้าฟันหมาก
ถุง
ถุงไว้ถ้าใส่น้ำหมากจ้ะ ถุง
เนี่ย
มีดตัดหมาก
ไม่สดมาก
สากน้อยอีกอันนึง สองแล้วสองสากแล้วจ้ะ
มันครบอีกอยู่
มีโคกอีกอยู่
คืออีหยังยะ
มีเสียงจ้ะมีเสียง
ยา
ยาพารา พวกนี้ของแท้ยาพาราจ้ะ พี่น้อง มีหอดเทียน กระต้าหมากมีหอดเทียน ช่วงนี้โว้ ถุงไว้จะใส่น้ำหมากเพิ่นมั้ง อันนี้เป็นยังนี่ ลักษณะคอน ลักษณะคอนสากอีกแล้ว
ฝาก นั่น
อันนี้ก็สาก
ฝากอันนั้นท่านดีเอาเขาเบิกเพียง
อันนี้ก็สากพี่น้อง เพราะนี่คกว่าสั่นแม่นบ่
อืม ไอ้
เอาจับเบิ้ง
นี่ละโคก ไอ้เขาเบิ่ง
โคกพี่น้องโคกเอาให้เขาเบิ้งพะนะว่า สงสัยนี่คู่กับอันนี้ จ้ามันสิเป็นจังซี่ สากสามอันเราได้พี่น้อง
โคกสอง
โคกสอง อันนี้ยาหยังนี่เนาะยาหยังนี่แม่ น้ำมันเขียว
อันนี้ยาดม
ยาดมติ ยาดมน้ำมันเขียว นี่ขวดนี่อย่างเนี้ยอันนี้น้ำหยังอีกน้ำมันมะกอก
มันบักโก
เฮ็ดหยังเอาไปใส่หยังน้ำมันมะกอก
เอาหูนวด
ฮะ
หูนวดนั่นน่ะ
โอ้น้ำมันมะกอกเอาไว้หุงนวดพะนะ ยังบ่เบิดได้พี่น้องยังหลายอีก มีดโกนมีดโกนเอาไว้หยัง <laughs> ยับหัว
ไว้จะคนหนวดคนข้างก็ถือเลย
<laughs> มีดโกนเอาไว้โกนหนวดโกนข้างพะนะโอ้ยเอา มีดโกนจ้ะ อันนี้เป็นตลับปูนของพี่สาวเพิ่นเก็บมาเป็นที่ระลึก
ปูนก็รับหนวดมันก็หันเต็มเบิด
แต่อันนี้เป็นหยังนี่เอาเหล็กแอนนี่
อย่าง
เหล็กแอนนี่หยังนี่
เอาเด็กเขาขวดเข้ามาไปสันละ
เอาไว้ตะขวดข้าวหมากจ้าอันนี้ เหล็กนี่ไว้ตะขวดข้าวหมาก
เ
ซ่อน
ต้นตักหมากปาก
ซ่อนไว้ตักหมากอีกแล้วพี่น้อง สองอันแล้วซ่อนสองอันไว้ตะตักหมากว่าซั่นว่า มีหอดแนวหนีบผ้าหนีบอัน นี่ พี่น้องมีหอดแนวหนีบ สารพัด อันนี้ก็เป็นเหล็กอีกแล้วเอามาไว้เลี้ยงเหล็กตัวนี้
เอา
ฮะ
แค่ตาไว้หันนะเขาใส่แต้มปูน
ใส่ตาไว้ถ้าแต้มปูนพะนะมันแมนบ่คือหลาย
มีเตี้ยของมีเตี้ยของโบราณ
เอาแง่เอาปูนใส่บอกเอาคน
ถุงมันไว้ได้ใส่น้ำหมากเพิ่น
แก้วหนีผม
กิบหนีบผม
ลาจังของ
อันนี้ก็ตลับนวดแต่ว่าบ่มีนวดจ้าเปิดเบิ่งแล้ว
นี่อย่างนี้ก็ไม่
บ่ทันได้ใส่ อันนี้ตลับได้มาใหม่บ่ทันได้ใส่ มาค่ะพี่น้องบ่ทันแล้ว ต้องหันเคิกจ้ามาต่อมาต่อบ่ทันได้แล้วยังอยู่ เพิ่นว่าส่งของจ้า เป็นกระดาษ กระดาษเอาไว้ให้ยังแม่ ฮะ
ถึงใส่ไว้ยังใส่เนาะ
อ๋อถิ่มใส่ไว้จังสั่นจ้า <laughs> ถิ่มใส่ไว้จังสั่น เดี๋ยว ปากกา ดินสอ ปากกาจ้ะ ยอดช็อกโกแลตเด็กน้อย แม่นของหลานหรือว่าเอามาไว้ถ้ายำเล่น
อ๋อ มัน ว่าสินใส่ละ
ใส่หลานเนาะถิ่มใส่ กบเหลาดินสอก็มีจ้า <laughs> อยากได้หยังนึกถึงยายเลยคันหาหยังบ่เห็นมาหาในตะกร้าหมากยาย บักนาวแห้ง บักนาวแห้งก็มี พี่น้องอาจสิบ่คาดคิด ตะไบถูเล็บก็มีจ้า ช้อนตักหมากนี่อันที่สาม มีฮอดรางวัลที่หนึ่งพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ รางวัลที่หนึ่งก็มี <laughs> ตั้งรางวัลที่หนึ่ง ตั้งราง ตั้งขึ้นต้นไม้บนรางพุ่นละจ้าพี่น้องเอ้ยเพีย
ลอตเตอรี่
นี่ก็รางวัลที่หนึ่ง ปิดท้าย50 สตางค์จ้า เบิดแล้ว นอกจากนั้นก็เป็น เทียน นี่จ้า เกลี้ยงตะกร้าแล้ว สากมีอยู่สี่อันพี่น้อง อันนี้ก็คาดว่าเป็นสากล่ะ ยามบ่มีก็สิเป็นสาก นี่ แต่ว่าอันที่เราใส่ประจำนี่ อันนี้สิเป็นสากฉุกเฉินจ้ะ เป็นตะลักบ่ <laughs> ตะลักสากบ่
เอาถุงวางมันใส่ผู้
เอาถุงวางมาใส่ผู้ ยังไงใส่ยังไง มื้อนี้บ่ได้พากินเด้จ้ะ คลิปนี้บ่ได้พากิน พารื้อ รื้อกะต่าหมาก <laughs> รื้อกะต่าหมากกับแอบพลู อันนี้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับพลูเรา รื้อแล้วก็สิเก็บตัวพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
มันถามหาหรอกไปรู้ <laughs> มันคือพ่อเนาะ